ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ทำตะลึงอีกรอบผ่านไป 1 เดือนหุ่นหลังคลอดแม่ริต้าเป็นแบบนี้ไปแล้ว เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ตอนนี้สมบูรณ์แบบสุดๆเลยละค่ะสำหรับครอบครัวของคุณแม่คนสวยศรีริต้าเจนเซ่นกับคุณพ่อกรณ์ณรงค์เดชโดยเมื่อช่วง 1 เดือนที่ผ่านมาคุณแม่ริต้านั้นได้คลอดลูกชายคนแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตั้งชื่อว่าน้องกวินเด็กชายกวินอัศวินเจนเซ่นณรงค์เดชและแน่นอนว่าชาวเน็ตหลายๆคนต่างพากันฮือฮาในเรื่องของหุ่นหลังคลอดของแม่ริต้ากันเป็นจำนวนมาก เพราะทั้งเป๊ะทั้งปังเหมือนไม่เคยผ่านการตั้งท้องมาเลยละค่ะ อย่างโพสต์ล่าสุดที่แม่ริต้านะได้โพสต์ลงอินสตาแกรมนั้นเป็นภาพที่เธอใส่ชุดอยู่บ้านชิวๆกางเกงยีนขาสั้น เสื้อยืดสีขาว สวมรองเท้าส้นสูงยืนถ่ายรูปอยู่ที่มุมหน้าบ้าน โดยโพสต์ระบุแคปชั่นว่า สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ เดินเล่นอยู่บ้านสวยได้ค่ะ ห้ามปล่อยให้ตัวเองโทรมนะคะ